โอ้พี่น้องอากาศหนาวๆแบบนี้จัดหน่อยฮะนะต้มจืดไข่น้ำ น่ากินนะน่ากิน กลิ่นหอมมาเลยนะ ถือว่าได้ผัก ได้โปรตีนนะได้วิตามินเกลือแร่เพียบเลยฮะเนี่ย ทั้งเห็ดทั้งหมูทั้งไข่ สุดยอดเลย มากินข้าวกับน้าเล็กอ่ะมาพี่น้องกินข้าวกับน้าเล็กฮะ ต้มจืดไข่น้ำ เมื่อคืนก็ถือว่า มีไอพอสมควรนะไม่เยอะ ก็เช้ามาก็ นี่แหละ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ ต้องจัดหน่อย ก็เป็นหวัดอย่างเดียวฮะ ไม่ได้มีไข้นะ มีไอบ้าง นี่ขนาดฉีดวัคซีนแล้วนะ ฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่ นะ คือไม่ได้ว่าให้มันไม่เป็นนะ แต่ว่าความรุนแรงของมันจะลดลง ก็พยายามทานอาหารที่มันปรุงสุกนะ ช่วงนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะถ้าหน้าหนาวแล้วมันได้ล้มสอนล้มหมอนนอนเสื่อแล้วมัน ลำบาก อาบน้ำอาบท่าก็ลำบากหนาวเหลือเกิน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอ่ะสำหรับ คราวนี้นะก็พามากิน ต้มจืดไข่น้ำนะ อาหารแบบอุ่นๆร้อนๆนะ ซดแล้วมันชื่นใจนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ